บ่ได้ฉีดยาเนาะเห็นบ่แมงบงแมงบงกินใบหมดแล้วโลด Mausi, kannst du mir bitte den Blumenkohl abschneiden? นี่บวบของแอลซุกินี่ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้าเพื่อนเริ่มเถาแล้วเอาต้องตัดมันแล้ว เพราะว่าเถามันเถามันนั่นแหละนะตกแรงมากตกแรงมาหลังเลิกงานแอลกะอยู่นี่ละจ้าอยู่ในสวนของแอลนี่แหละเฮ็ดขนมก็แซ่บเฮ็ดแยมก็แซ่บจ้าเพื่อนจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้มาเจอกับแอลอีกแล้วเนาะจ้าเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆอยู่ข้างๆแอลก็คือพริกหวานที่แอลปลูกไว้เนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศทางบ้านแอลนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ตอนสายๆนี่อากาศจะร้อนจักหน่อยนะคะ แต่ว่าตกดึกมานี่อากาศทางบ้านแอลจะเริ่มเย็นนะคะ แล้วเราหาองศาหกองศาเนาะจ้าเนาะนะคะ บางพื้นที่ก็เริ่มจะจับเกล็ดน้ำแข็งแล้วจ้าเพื่อนๆเพราะว่าทางบ้านแอลช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ Herbstzeit เนาะจ้าเนาะนะคะ เดี๋ยวนี่เห็นไหมคะพริกหวานสีแดงๆนี่เดี๋ยวแอลจะมาเก็บ เอาไปประกอบอาหารไปเฮ็ดกุลาชแซ่บนะคะ หรือว่าจะเอาไปอบใส่กับเนื้อหมูบดก็แซ่บนะคะ แต่ว่าส่วนมากแอลจะเอามาเฮ็ดสลัดแล้วก็ส่วนมากก็จะเอามาเฮ็ดกุลาชเนาะจ้าเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเก็บนำกันสวนผักของแอลสวนน้อยๆก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้าเพื่อนๆนะคะสวนผักน้อยๆของแอลก็ยังมีให้เก็บอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าผักอีหยังแน่ที่แอลเหลือไว้อยู่ในสวนที่เก็บกินได้นะคะ ช่วงนี้เนาะนะคะ <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆจ้าพริกหวาน สีแดงของแอลเนาะอุ้ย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 โอ้ยลูกแม่ตกซ้ำ <laughs> แต่เอาต้องตัดเอาแต่เอาต้องใส่กรรไกรตัดเอาดีกว่าอ่ะตกตัดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> บ่แม่นมืออาชีพจ้านี่ เห็นบ่คะถ้าแอลบ่เก็บตอนนี้เนาะเดี๋ยวมันก็จะเน่าคือจังหน่วยเนี่ย แต่ว่าหน่วยนี้แอลจะจงไว้จ้าส่วนทางนี้ก็จะเป็นพริกหวานสีเหลืองเนาะจ้าเนาะแอลได้กินอยู่เหมือนปีนี้อ่ารู้สึกว่า เห็นไหมคะพริกเหลืองพริกแดงมีให้กิน ส่วนพริกหยวก โอ้พริกหยวกหน่วยใหญ่ๆจังสี่กับเผ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆเผ็ดอีหลีได้นี่เผ็ดอีหลีอีหลอเด้อเดี๋ยวแอลปล่อยให้มันแดงก่อนให้มันสุกก่อนเนาะจ้าเนาะแอลจังมาเก็บอีกรอบนึงนะคะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าผักรอบสุดท้ายของแอลกับบ่มีอีหยังหลายดอกจ้าก็มีแต่อู้ยดอกกะหล่ำกะหล่ำไอเอ่อ Rosenkohl อ๋อ Blumenkohl เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยจ้าเพื่อนๆจ้าผักรอบสุดท้ายของแอลกับบ่มีอีหยังจ้า Blumenkohl แอลบ่ได้ฉีดยาเนาะเห็นบ่แมงบงแมงบงกินใบหมดแล้วโลด Mausi, kannst du mir bitte den Blumenkohl abschneiden? Hallo Jen.
Ja,
Kannst du bitte die Beine für mich abschneiden?
ja, kein Problem.
Ja.
เบิ่งเด้อจ้าหัวบิดทูของแอลโรเดบิทอะ เออ เห็นไหมคะ ปลูกพ่อได้กินจ้าเพื่อนจ้ากินบ่หมดก็ให้สัตว์กินน้ำเนาะ เห็นไหมคะ ทางนี้ก็กะหล่ำ โอ้ยผักเครือของแอลถือกัดกินหมดแหละ นี่แอลบ่ได้ฉีดยาเนาะก็บ่เป็นหยัง เกิดมาเป็นผีเสื้อกับง่างคือเก่าจ้านะคะ เดี๋ยวแต่ว่า กะหล่ำหัวนี่แอลต้องตัด แอลต้องตัดมัน ถ้าบ่ตัด ก็ไปว่าจบกันแค่นั้นนะคะ บ่ได้กินเขา ขี่แมงมุมหนีได้นี่นะ ส่วนใบมันนี่แอลก็จะเอาไปให้ไก่ให้กระต่ายให้แพะแอลกินนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ นี่เป็นหัวจังสีเลย น้อยๆจังสีก็แซ่บคือกัน หัวนี่น้อยพูด ดอกกระหล่ำจังสีแอลก็จะตัดไปเรื่อยจ้า เพราะว่า แมงบงเนาะ ส่วนกระหล่ำกระหล่ำ ขาว เอาไปตัดไปเลย นี่เลยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็กินไปโดนอยู่จ้า โอเค เพื่อนๆจำว่าเบิ่งผักเคอของแอล ปื้นโคย เฮ้ยขี่หนอนขี่ ผักบุ้งเอ้ยขี่แมงบง เห็นป่ะจ้าเพื่อนจ้าโตใหญ่ใหญ่อวบๆทั้งนั้นเลย นี่ เพราะว่าเอ่อใบเคอของแอลหรือว่าผักเคอของแอลนะคะแอลบ่ได้ฉีดยาเนาะแอลจะต้องเก็บมันแล้วจ้านี่ โอ้ยเบิ่งเนี่ย มีแต่โตอวบๆ แอลจะเก็บไปประกอบอาหารแล้วจ้าเพื่อน แอลบ่เก็บไว้หรอกบัดนี้ เนาะเห็นไหมคะ ให้มันเกิดใหม่ สั่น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 จักหน่อยเนาะ นี่เห็นไหมคะ หันบ่เก็บก็เสียดายจ้าเพื่อนปลูกมันมาแล้วเนาะ ใบอวบๆใหญ่ เด็ดออกไปแล้วมันก็เกิดมาใหม่จ้าเพื่อนจ้านะคะ โอ้ยแต่ว่าแมงบงนี่ตีล่ะอยู่นี่ก็จะเอิ้นว่าล้อเป็นเนาะจ้าเนาะ แมงบงนี่ หลายเลย แมงบง นี่ โอ้ย แมงบงมันจะโตอวบ ลูกแม่ลูกแม่ อุ้ยต้นควิดของแอลควิดนี่มันจะเป็นผลไม้นะคะ อ่า จะคล้ายๆลูกแพรนะคะ แต่ว่ามันมีลักษณะของมันเนื้อแข็ง เนื้อแข็งผิวแข็ง แล้วก็จะมีรสชาติเข้มข้น <laughs> นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนเดี๋ยวอาจจะต้อง เก็บมันแหละ เพื่อที่จะเอาไปเห็ด เอ่อแยมเนาะ เห็นปะคะควิด หน่วยใหญ่ๆอย่างนั้นเลยปีนี้ กลิ่นหอมๆเลยจ้ะ นะคะ พุ่นนะ โอ้ว้าวลูกโตๆใหญ่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บอ่าฟักทองกันเนาะ <laughs> แอลมันมีเวลาเข้าสวนแอลเลยอ่ะแอลมีแต่เฮ็ดงานแล้วก็เมื่อยพอมาแหละ เพราะว่าช่วงนี้แอลเพลียมากเลยเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า อ่า Kürbis หรือว่าฟักทองของแอลมันเป็นยังไงเนาะจ้าเนาะ นี่ บวบของแอลซุกินี่ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้าเพื่อนเริ่มเถาแล้วเอาต้องตัดมันแล้ว เพราะว่าเถามันเถามันนั่นแล้วเนาะจ้าเนาะ เถามันไอ้เน่าเลย โอ้ยเห็นบ่จ้า นี่ยังไง สวยปะ เอาให้ไก่กินจ้า สวยปะ ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ในสวนของแอลก็จะ หมด แนวเก็บแล้วจ้าเพื่อน อันนี้ก็คงจะเป็นบวบรอบสุดท้ายนะคะ แต่ว่ามันก็คงจะแก่แล้วล่ะ แต่ว่าแอลก็ จะเก็บไปให้ไก่ ให้แพะของแอลนะจ๊ะเนาะ เห็นไหมคะ <laughs> บวบซุกินี่เนาะ หมดแหละ หมดหน้ามันแล้วนะคะ โอเค นี่ หน่วยใหญ่ๆ วางก่อน โอ้ปีนี้แอลบ่มี โศกกับหัว เอ่อบิทูของแอลจ้าเพื่อน เห็นบ่คะหนูมันมากัดกินเนาะ นี่ เสียดายมากเลย ปีนี้ปีนี้หมดหวังเลยจ้ะเห็นบ่คะ ถ้าบ่หัวหน่อยก็ถือกัดนะคะเพื่อน แต่บ่ไปย่างแอลก็บ่เอาทิ้งนะแอลก็จะไปให้กระต่ายหน่อยแอลกิน นะคะนี่ ปีนี้เศร้ามากเลย เห็นปะคะ เฮ้ยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปให้กระต่ายกินเนาะป่ะไปเบิ่งกันว่ากระต่ายมันจะกินหัวบีทรูทของแอลบอนะคะ ส่วนตัวนี้กะตัวแม่ ตัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ Hallo Oma Oma guck mal her. Oma guck mal her. Ja. Hallo Mimi. Ja. Mimi guck mal her. Guck mal. Schmeckt dir, ne? อืม เบิ่งแน่หัวโรดบิเตอร์แอล ปีนี้บ่มี หวังเลย ถือกัดตึกแทะหมดเลย โอ้ย นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ย หน่วยหนึ่ง เห็นบ่คะโอ้หน่วยใหญ่อยู่เด้ แต่ว่ากินบ่ได้และล่ะ ทางพุ่นอีก นี่ เห็นบ่คะ ทางนี้ก็ บักอึ นี่หน่วยน้อยๆสิ ก็ต้องเก็บหมดละจ้าเพื่อน ต้องเก็บแล้วบ่เก็บบ่ได้เพราะว่ามัน เห็นบ่ต้นมันเน่าแหละ เพราะว่ามันหมดฤดูของมันแล้วเนาะจ้าเนาะ นะคะ โอเค ปีนี้ซูกินี่ของแอลก็ได้กินหลายอยู่จ้าเพื่อนมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ ส่วนหนึ่งแอลก็จะให้สัตว์นะคะเลี้ยงที่แอลเลี้ยงไว้เนาะอีกส่วนหนึ่งแอลก็จะเอาไปกินน้ำจ้าเพื่อน ตกแรงมาตกแรงมาหลังเลิกงานแอลก็อยู่นี่ละจ้าอยู่ในสวนของแอลนี่แหละ เห็นป่ะจ้าข้างหลังแอลมันเป็นต้น Birk นะคะ Birken เนาะต้น Birk นี่ก็จะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่มาเกิดก็คือ Birke อ่า Birkenpilz เนาะจ้าเนาะหรือคนไทยอยู่ในยุโรปก็จะเอิ้นว่าเห็ดผึ่งขาลายจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่ามันมีให้แอลเก็บบ่มื้อนี้เนาะ มีบ่มีบ่ อีมีอยู่เด้จ้าเพื่อนๆเห็ดหยังนี่ เงี้ยว เฮ้นี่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  อุ้ยแผลแอลมันมากัดกินแหละ แผลแอลมากัดกินเหรอบ่เป็นหยังเห็นบ่คะ สองดอกติดกันเนาะ พุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งเนี่ย มันมาเหยียบเห็ดแอลเบิ่งหนึ่งเบิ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 ่งทางนี้ก่อนนะสันเอาทางนี้ก่อนเนาะ นี่สามดอก มีอีกบอมีอีกบอ โอ้เหลือใจเด้ เหลือใจแอลมาซ่า เบิ่งในนี่มันกัดเห็ดแอลเลย ดอกเอาไว้นี่เอาขาไป นี่ เฮ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้ะ นะ อืมมาซ่า ทางนั้นก็แม่นเห็ด โอ้ยเบิ่งเนี่ย นี่ขามัน ปล่อยไว้จังสิเอ้ยนี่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 ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง มาค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆก็คงจะมีให้เก็บอยู่แอลวา นั่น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  ทางนั้น ส่วนคุณก็ให้อาหารไก่จ้ะ เฮ้ Mausi, ich hab Menge Pilze gefunden. เบิ่งนี่จ้าเพื่อนจ้า เบิ่งแน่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  นี่ เฮ้เห็นบ่ ปอดขาอวบแท้ นี่ Birkenpilz นี่ ผิดเขาพร้อม นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยบ่ได้เขาป่าบ่ได้เขาสวนเจ้าของโดนเลย เห็นไหมคะ โอ้ยอวบนะ อืมสวยมาก ตะมุตะมีคือจังแอวเลยจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าควิดควิดนะคะ หอม รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานจักหน่อยนะคะเดี๋ยวเอาจะเอาไปให้ขนมให้ขุน เดี๋ยวเอาหน่วย หน่วยสุกๆเห็นไหมคะ เอาเอาไป สามหน่วยพอ เห็ดขนมกับแสบ เห็ดแย้มกับแสบจ้าเพื่อนจ้า หลายเลย Ja, ich muss leider alles wegmachen. Dieses Jahr haben wir Pech mit roter Beete.
Naja, ich denke mal, die muss man extra pflanzen.
Nee, bei die anderen auch.
Ja?
Anderen Beete auch, ja.
Alles klar. Das klappt nicht jedes Jahr.
Nee, aber Zucchini, mein lieber Schmidt.
Das ist auch <laughs> der eine
<laughs> Oh.
Weltmeister.
Aber sind gut für die Hühner und für die Heuschrecken, ja.
Aber erstmal die Hühner.
Ja.
Und, und wenn sie ein bisschen anfangen zu mudeln, dann kriegen die Heizstoffen.
Also, okay.
Solange fütter ich das die Hühner.
Ja, weil ich muss das wegmachen, weil die Stiel sind schon ein bisschen faul.
Ich hab das schon gesehen.
Wenn der Stiel faul ist, dann wird alles nachher kaputt.
Hm? Das, so ist es richtig.
Ne?
Hm?
ของไผของมัน บวบในแอลก็จะให้ขุนไปให้สัตว์ให้ไก่เนาะจ้ะเนาะเช้า
Ciao, ciao, Bambina.
นะเก็บผักแล้วก็มาเก็บแอปเปิลต่อจ้ะ แอปเปิลบ้านแอลก็บ่หลายดอก บ่สวยพร้อมเพราะว่าสภาพอากาศนะคะแล้วก็สภาพดินบ่เอื้ออำนวยในการปลูกผลไม้นะคะทางบ้านแอลนี่ เพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ผลิตผลนะคะที่แอลปลูกไว้ในสวนของแอล แอลคิดว่ารอบนี้รอบสุดท้ายที่แอลเก็บจ้านะคะ มีอย่างแน่ นี่เลย ผักเคอร์ Grünkohl จ้าเพื่อนๆนะคะ แอลก็จะเอาไปเฮ็ดปรุงอาหารแล้วก็แช่แข็งไว้จ้าเพื่อนๆนะคะไว้ถ้ากินหน้าหนาว หรือว่าไว้ถ้ากินตอนที่แอลไปเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะบ่มีเวลากับข้าวผักเคอร์ Grünkohl จ้าเพื่อนๆนะคะ จ้า ส่วนนี้ก็ อ่า Rote Beete อ่าหัวบิทูนะคะ ปีนี้แอลบ่ได้หลายเลย ได้มาหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้าเพื่อนๆแบ่ง แบ่งปันเพื่อนร่วมโลกกินเนาะจ้าเนาะนะคะได้มาอยู่นี่เลย อ่า Spitzkohl กะหล่ำ <laughs> กะหล่ำนี่แอลจะเก็บกินมื้อละหัวเนาะอ่าแต่ว่ารอบนี้มันก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่แอลเก็บนะคะ กะหล่ำ Kohl นะคะ ส่วนนี้ก็ นี่เลย Kürbis นะคะ Kürbis ก็คือฟักทอง นะคะ ฟักทองปีนี้เอามีหน่อยๆหนึ่งบ่เป็นหยังนะคะ ส่วน นี่ก็ คือ บวบนะคะสุกี้นี่นะคะสุกี้นี่ ทาดาส่วนนี้เพื่อนๆ <laughs> ส่วนนี้ที่เอาไปเก็บมาจากสวนหลังบ้านของแอลก็คือ Birkenpilz นะคะเห็ดเผิ่งขาลาย ได้กินแกงหนึ่งอยู่จ้าเห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือของอยู่ในสวนของแอลเดี๋ยวมีอีกมีอีก ส่วนนี้ก็คือ อืม <laughs> Quitt Quitt หอมเอามาเฮ็ดขนมแซ่บจ้ะนะคะ มีอีก ทาดาพริกหวานจ้า Paprika rote Paprika gelbe Paprika พริกหวานเหลืองพริกหวานสีแดง อันนี้ก็อยู่ในสวนของแอลเนาะนะคะโอเค ดอกกระหล่ำจ้าเพื่อนจ้า Blumenkohl ดอกน้อยๆก็แซ่บเด้ <laughs> เห็นไหมคะเนาะแล้วก็แอปเปิลจากสวนแอลจ้าเพื่อนจ้านี่แหละจ้าก็คือความสุขของแอลกับคุณเนาะจ้าเนาะหลังเลิกงานหรือว่าอยู่บ้านนะคะแอลก็จะบ่ไปไสดอกแอลก็จะอยู่บ้านเจ้าของนะคะเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานสวนนะคะเพราะว่าความสุขของเฮามันอยู่ข้างๆรอบตัวเฮาจ้าเพื่อนๆนะคะทำบ้านให้เป็นบ้าน อย่าทำบ้านให้เป็นห้องขังหรือเป็นคุกจ้าเพื่อนจ้านะคะ คู่ชีวิตก็คือคู่คิด คู่สร้างแล้วก็คู่ทำเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วคู่ชีวิตของเราจะดีเนาะแล้วกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่จ้าเพื่อนจ้าแอปเปิลฟักทอง ดอกกระหล่ำกระหล่ำดอก หัวปีทูทงแอลเห็ดเผิงคาไล่ที่แอลไปเก็บอยู่หลังสวนกระหล่ำนะคะเพื่อนๆบวบซุกี้นี่นะคะ แล้วก็ผักเคอจ้าเพื่อนๆความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไกลบ้านนะคะ